First Team Manager สองพันยี่สิบหก เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเฉพาะ Android แล้ว First Team Manager สองพันยี่สิบหก เป็นเกมแนวจำลองการบริหารทีมฟุตบอล Football Management Simulation ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สวมบทบาท เป็นผู้จัดการทีมอย่างเต็มรูปแบบ โดยจะต้องดูแลทุกด้านของสโมสร ตั้งแต่การวางแผนแทคติกการแข่งขันการเลือกผู้เล่นลงสนามการวางระบบฝึกซ้อม การจัดการทีมในช่วงพักครึ่งรวมไปถึงการวางแผนกลยุทธ์เพื่อคว้าชัยชนะในแต่ละฤดูกาลผู้เล่นยังต้องรับผิดชอบด้านการเงินของสโมสร เช่นการซื้อขายนักเตะการจัดการ ค่าเหนื่อยการต่อสัญญาและการบริหารทรัพยากร เพื่อพัฒนาสโมสรให้เติบโต นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบเสมือนจริงเช่น การแถลงข่าวก่อนและหลังการแข่งขันการพูดคุยกับนักเตะในห้องแต่งตัวและการจัดการกับปฏิกิริยาของแฟนบอลหรือสื่อมวลชน โดยภาพรวมแล้วเกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอลรักการวางแผนควบคุมรายละเอียด และต้องการสัมผัสประสบการณ์ของการเป็นผู้จัดการทีมมืออาชีพในโลกฟุตบอลอย่างแท้จริงผ่านสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต